ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาถ่ายนำ้มันเครื่องและถ่ายนำ้มันเฟืองท้ายรถจักรยานยนต์ฟีโน่กันนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นนำ้มันเครื่องคาลเท็กซ์กึ่งสังเคราะห์ Havoline 10W-40 สำหรับรถออโต้หรือรถสายพานไม่เหมาะกับรถมีเกียร์อาจจะเกิดอาการคลัตช์ลื่นตัวนี้ปริมาณ 0.8 ลิตรหรือ 800 มิลลิลิตรซึ่งจะเป็นชุดมาพร้อมกับนำ้มันเฟืองท้าย ส่วนนำ้มันเฟืองท้ายจะอยู่ที่ 80W-90 ปริมาณ 120 มิลลิลิตรครับ ครับขั้นตอนแรกเราจะทำการเปิดฝานำ้มันเครื่องก่อนนะครับอยู่บริเวณด้านข้างทางขวานะครับโดยผมจะใช้คีมขันออกทวนเข็มนาฬิกาส่วนที่ใช้ผ้ารองเพื่อกันฝาเป็นรอยจากคีมจับนะครับ ส่วนรูถ่ายนำ้มันเครื่องจะอยู่ด้านล่างทางซ้ายจะเป็นน็อตเบอร์ 12 ผมจะใช้ชุดบล็อกเบอร์ 12 ขันออกทวนเข็มนาฬิกา หมุนคลายออกมาเลยครับ ส่วนการพันเกลียวให้เราพันทวนเข็มนาฬิกานะครับไม่ต้องมาก แข่งรถสักนิดเพื่อให้น้ำมันไหลออกจนหมด หลังจากนั้นใช้ผ้าทำความสะอาดรูถ่าย ต่อไปนำน็อตที่พันเกลียวมาอุดรูโดยจะขันเข้าตามเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นขันให้แน่นประมาณตึงมือพอนะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวเรามาเติมนำ้มันเครื่องกัน ฉีกออกมาเลยครับ แนะนำอุปกรณ์ที่ใช้เติมนะครับให้มีความยาวสักหน่อย เราก็เติมลงไปเลยนะครับตัวนี้จะใช้นำ้มันเครื่องอยู่ 0.8 ลิตรนะครับ เช็ดฝาให้สะอาดแล้วปิดฝาให้แน่น โอเคเสร็จไปหนึ่ง ต่อไปมาถ่ายนำ้มันเฟืองท้ายกันบ้างนะครับ โดยผมจะเปิดฝานำ้มันเฟืองท้ายออกก่อนนะครับ ส่วนรูถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายจะอยู่ด้านล่างทางซ้ายใต้โช้คจะเป็นน็อตเบอร์ 12 ให้ขันออกทวนเข็มนาฬิกา หมุนคลายออกมาเลยครับ เมื่อน้ำมันเฟืองท้ายไหลออกหมดให้สวมน็อตเข้าไปขันเข้าตามเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นใช้ชุดบล็อกเบอร์ 12 ขันให้แน่น ขันพอตึงมือ ตามด้วยใช้ผ้าทำความสะอาดบริเวณรูถ่าย ต่อไปเรามาเติมน้ำมันเฟืองท้ายกัน เราก็สวมลงไปที่รูเติมเลยนะครับ บีบจนหมดหลอดเลยนะครับ เช็ดทำความสะอาดก่อน หลังจากนั้นปิดฝาให้แน่น หลังจากนั้นทำการสตาร์ทเครื่อง และขั้นตอนสุดท้ายทำการตรวจเช็คความเรียบร้อย ว่ามีน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเฟืองท้ายรั่วซึมไหม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ